สวัสดีครับวันนี้ผมมาซอฟ ร้านค้า นะครับโดไดโซนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปซอฟกันเลยเนี่ยครับมีอ่าอันนี้นะครับ แล้ว อันนี้ก็เป็นที่จุดสินค้าหนึ่งนะครับแล้วผมจะเดินดูเรื่อยๆครับผมจะถ่ายสินค้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ซอฟสินค้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรดีก็ ผิด นี่จะเป็นซื้อเครื่องคิดเลขนะครับ นี่ ร้านช้อปปิ้ง ปาเดี๋ยวเรา ไปคิดเดี๋ยวพาแม่ไปเดี๋ยวชินพาไปคิดเงินกัน เดี๋ยวชินอันนี้ก็จะเป็นพนักงานนะครับกระดิ่งเรียกพนักงานนะครับ
ใช่ นี่เขาสั่นอย่างนี้ พอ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 เลิกสั่นเลิกสั่น
อันนี้ก็จะเป็น ถุงใส่ยาเม็ดนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวเซ็นทรัลอย่าลืมมาซอฟร้านโดโซกันเลยสวัสดีครับ